เอ่อวันนี้ก็เล่นไม่ได้ตามรูปรูปเกมของเราเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งก็เสียบอลง่ายๆครับรับส่งเสียบอลง่ายๆก็ทำให้เกมรุกไม่ต่อเนื่องแล้วก็พอเสียบอลในแดนบนก็ทำให้โดนโต้กลับที่เสียประตูจากสองลูกก็คือความผิดพลาดใน ทีมของเราเอง ก็เรื่องการซ้อมในรอบๆบล็อกสิบแปดหลาครับไม่ว่าจะเป็นการจังหวะผ่านหรือจังหวะที่จะเข้าทำยิงไกลหรือการร่วมเล่น combination อะไรต่างๆก็เดี๋ยวต้องไปซ้อมใหม่ครับเพราะว่าวันนี้มันมีเรื่องของสภาพสนามแต่ว่าเราก็ไม่ได้ต้องโทษตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งเด็กเราลงไปก็ยังตื่นๆอยู่นะครับส่งไปก็เสียแล้วก็เหมือนกับเตะอัดกำแพงแล้วบอลเด้งกลับมาก็ต้องไปซ้อมตรงนั้นใหม่เอ่อเบอร์หกครับ เบอร์หกก็ก่อนหน้านี้ไปเกาหลีมาก็มีเอเย่นเกาหลีที่ติดต่อ สนใจน้องเพราะว่าเล่นได้โดดเด่นครับเบอร์หก ก็หนึ่งก็คือเรียนรู้ในความเข้มข้นในการซ้อมการในการฝึกซ้อมของเด็กญี่ปุ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้เด็กไทยในมองก็คือเรื่องของโภชนาการ ที่ว่านักกีฬาควรเสริมตรงไหนคือกินให้มันครบห้าหมู่ครับเพราะว่าเด็กต่างประเทศที่เราเคยเห็นมาคือเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องอาหารนะสำคัญแล้วก็ทำให้รูปร่างในการ เล่นทำให้ใหญ่โตแล้วก็เรื่องความเข้าใจเกมนี้เราสามารถสอนกันได้อยู่แล้วครับจะไปต่อยอดที่กัมบะได้ใช่ไหมครับก็คือหนึ่งความเข้าใจเกมสองก็คืออย่างที่พี่บอกก็คือเรื่องบอลบิวอัพนะครับในการเล่นเราก็ซ้อมมาตั้งแต่ เด็กๆอยู่แล้วครับโปรแกรมของโค้ชเฮงก็จะสร้างเรื่องของการสร้างเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้าครับแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าน้องจะเรียนรู้ได้มากแค่ไหนถ้าไปต่อยอดตรงในตรงนั้นครับเพราะว่าในความเข้มข้นในการฝึกซ้อมของญี่ปุ่นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับ เป้าหมายของผมก็คือไปนัดต่อนัดนะครับ เน้นแท็กติกหรือ topic ในแต่ละนัดให้น้องทำให้ได้ครับก็สิ่งไหนที่ยังไม่ดีก็จะกลับไปแก้ไขสิ่งไหนที่ดีก็จะรักษาไว้ครับก็ดูนัดต่อนัดครับเกมต่อไปเกมต่อไปก็เป็นเกมที่ยากเพราะว่านัดแรกเราแพ้มาเพราะฉะนั้นนัดต่อไปเราก็ต้องการชัยชนะเก็บหรือเก็บสามแต้มให้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแท็กติกกันหรือจัดตัวที่มันพร้อมที่สุดลงไปในสนามอย่างเช่นอาทิตย์นี้อย่างเด็กเรากลับมาเด็กเพิ่งได้ซ้อมประมาณอาทิตย์กว่าๆเพราะว่ามีเรื่องของสภาพเขาเรียกว่า โรคไข้หวัดใหญ่นะครับระบาดก็ทำให้น้องหลายๆคนไม่ได้ซ้อมให้เต็มที่อาจจะเป็นเรื่องของตะคงตะคริวในสนามครับ ก็หนึ่งก็คือได้ส่งเด็กไปฝึกทักษะที่ ญี่ปุ่นนะครับเป็นลีกอันดับหนึ่งของเอเชียอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เราจะเก็บเกี่ยวมาก็คือเรื่องของ ระบบในการเล่นหรือความเข้มข้นในการเล่นของเจลีกครับที่ว่า สำคัญมากแล้วก็สามารถต่อสู้กับยุโรปได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆได้ไปเรียนรู้ก็ขอบคุณ รายการเจลีกเนี่ยครับ